สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็น EP ที่ 1 ของการสร้างบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะครับ เป็น part ที่ 1 นะครับ อันดับแรกนะครับผมที่จะใช้โปรแกรมตัว Adobe Captivate นะครับ ซึ่งผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เดี๋ยว part ที่1เนี่ยจะมาดูวิธีการติดตั้งกัน นะครับ ก็เมื่อเวลาเราดาวน์โหลดมานะครับ เขาก็จะได้เป็น zip แบบนี้เราเรียกว่าไฟล์ zip นะครับ ซึ่งในไฟล์ zip ตัวนี้นะครับ เราทำยังไง เราเมาส์นะครับ คลิกขวา นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า extract file นะครับ extract file นะครับพอขึ้นอย่างนี้เสร็จนะครับ เราก็กดโอเค ปุ๊บ บางครั้งนะครับ มันจะติดรหัสผ่าน เราก็เอา password มาใส่นะครับ ก็ใส่ password เข้าไป แล้วกดโอเค นะครับแล้วก็รอให้เขาทำการแตกไฟล์จนเสร็จในลักษณะแบบนี้นะครับ เหมือนกับตัวอย่างที่กำลังแตกไฟล์อยู่ เมื่อเขาแตกไฟล์เสร็จนะครับ เราจะได้โฟลเดอร์ แบบนี้ขึ้นมานะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ นะครับ ในโฟลเดอร์เขาก็จะประกอบไปด้วย 2 ตัวนะครับ คือตัว Setup กับตัว Crack นะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้ซื้อตัวลิขสิทธิ์นะครับเราดับเบิลคลิกเข้าไป ตรง Setup เห็นไหมครับ เราดับคลิกได้เลย นะครับเขาก็จะเด้งแบบนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆหน่อย นะครับ เราก็รอเขาแป๊บหนึ่งนี่ แล้วก็กด continue ปุ๊บ แล้วสังเกตเปอร์เซ็นต์ด้านบน นะครับ อันนี้การติดตั้งจะเร็วจะช้านะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับส่วนของคอมพิวเตอร์ นะครับ สังเกตเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ ให้เขาเป็น 100% เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ part การติดตั้ง นะครับ ที่ครูที่จะทำสื่อการเรียนการสอนทำบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนพวกนี้นะครับ ซึ่งมันที่แนะนำโปรแกรมตัวนี้เพราะว่ามันสะดวก มันสามารถทำเป็นตัวฝั่งของแอป แล้วก็ทำเป็นส่วนของฝั่งของเว็บไซต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง นะครับ ระหว่างนี้ก็รอให้เขาติดตั้งโปรแกรมไปนะครับ ตอนนี้ 97% แล้วนะครับ ขออนุญาตไม่ตัดคลิปแล้วกัน นะครับ ขออนุญาตปล่อยคลิปไหลไปเลย พอติดตั้งเสร็จเห็นไหมครับเขาจะขึ้นว่า install complete เราก็กด close ได้เลย พอกด close เสร็จบางคนบอกว่า อ้าว แล้วตัวโปรแกรมอยู่ตรงไหนนะครับ ตัวโปรแกรมอยู่ตรงไหน ให้เรามาตรงปุ่ม start นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ เขาจะมีคำว่า Adobe Captivate 2019 นะครับ เป็นถ้าใครมี 2000 อื่นก็จะเป็นแบบอื่นนะครับ แต่ของผมเป็น 2019 ผมทำการคลิกขวานะครับแล้วเลือกตรงคำว่า more เลือกคำว่า open local file นี่นะครับ เราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มา และผมทำการนะครับ คลิกขวา เลือกคำว่า send to desktop ปุ๊บ ให้ไอคอนนะครับ เห็นไหมไอคอนเขาจะมาอยู่ desktop แล้วนะครับ ต่อมานะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น2โฟลเดอร์ นี่โฟลเดอร์ที่ 1 คือโฟลเดอร์ตัวติดตั้งกับโฟลเดอร์โปรแกรมเมื่อกี้นะครับ ให้มองเป็น2โฟลเดอร์แบบนี้นะครับ เรามาอยู่ที่เดิมตรงนี้นะครับ เราคลิกขวา เลือกคำว่า Open Local File อีกรอบหนึ่งนะครับ Open Local File เขาจะเปิดหน้าตัวนี้มานะครับ แล้วในตัวโฟลเดอร์เหมือนที่ผมบอกครับ มันมี Setup กับมีอีกตัวโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไป หรือลองเปิดวิธีการติดตั้งดู ก็บอกเราว่าอะไร นี่เห็นไหมครับ นี่เขาบอกแบบนี้นะครับ ผมก็ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปในนี้ดูปุ๊บ แล้วก็ Copy ไฟล์ตัวนี้มา Ctrl C หรือคลิกขวาแล้วเลือก Copy นะครับ แล้วก็มาโฟลเดอร์ส่วนฝั่งของโปรแกรมกด Ctrl V เขาก็จะถามว่าต้องการจะวางไฟล์ทับลงไปเลยไหม เรากดคำว่า repeat ได้เลยนะครับ แล้วก็กด continue ปุ๊บเป็นอันเสร็จแล้วเราปิดโฟลเดอร์ทั้งหมดไปนะครับ แล้วลองดับเบิลคลิกเข้าในโปรแกรมดูนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปดู รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ตัวโปรแกรมก็จะรันไปนะครับ เราดับเบิลคลิกเข้าไป test ดูหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับว่าส่วนของโปรแกรมสามารถเปิดเข้าใช้งานได้ไหมนะครับผมขออนุญาตอีกรอบนึงนะครับ ลองใช้คำลองคลิกขวาลองเลือกเป็น Run Admin ดูมาแล้วนะครับ นี่เขาก็มาแล้ว
Hey, have you
อันนี้ผมก็กด close ไป นี่นะครับ ตัวหน้าตาของตัวโปรแกรมที่เราจะใช้งานในการทำสื่อการเรียนการสอนกันนะครับ อันนี้เราปิดไปก่อน กดปิดไปก่อนนะครับ นี่อันนี้คือหน้าตาตัวโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ เราจะมาเจอกัน อันนี้ผมเปิดขึ้นมา 2 ตัวนะครับ เมื่อกี้คลิกครั้ง คลิกติดไป 2 ครั้งผมขออนุญาตปิดสักตัวแล้วกัน
Hey, have you heard?
เดี๋ยวปิดออกไปสัก 1 ตัว โอเค ปิดไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็หวังว่านะครับ จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการใช้งานตัวของโปรแกรมนะครับ ใครติดตั้งโปรแกรมได้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมมาบอกกันมากล่าวกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ครับ